ไปดู เป็นยังไงกันบ้างครับเทคนิคถอยแบบผสมนะฮะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ศึกษาอยู่นะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เทคนิคถอยแบบผสมแบบผสมที่ว่าก็คือเราใช้ล็อกถอย ควบคู่ไปกับการไม่ล็อกถอยนะครับคือพับล็อกกับไม่พับล็อกนั่นแหละนะครับ เราแทงแบบไม่พับล็อกเข้ามาก่อนนะครับแทงขวามันง่ายแต่แทงซ้ายมันจะตกร่องเนี่ยและอีกอย่างมันแทงมันไม่ใช่เป็นเก้าสิบใช่ไหมอันนี้มันแค่แปดสิบองศาเองมั้งถอยยากนะครับ แทงซ้ายถอยยากตรงนี้นะผมก็เลยต้องแทงขวาเข้ามานะครับ เราวิ่งอยู่ฝั่งโน้นใช่ป่ะแล้วก็ส่งหัวไปฝั่งโน้นเลย เราเราวิ่งอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมที่จริงแล้วเมื่อกี้ที่ผมมานะครับแต่เราต้องเชิดหัวเข้ามา แล้วก็ถอยแทงเข้ามาเลยนะครับลักษณะเป็นถอย พับเก้าสิบเข้าในซอยนะฮะ ไม่งงใช่ไหมที่ผมพูดเมื่อกี้อ่ะ เออถอยเก้าสิบเข้าในซอยแบบนี้นะครับ เราถอยแทงเข้ามาเนี่ยแทงขวาเข้ามาเนี่ยเราอย่าเพิ่งใช้พับล็อกนะครับ เราแย่หางเข้ามาก่อนแล้วทีนี้ เห็นใช่ไหมเห็นเห็นตอนจังหวะที่ผมใช้พับล็อกกันใช่ไหม ตอนที่ผมสามเหลี่ยมกำลังจะเหยียดตรงอ่ะ ผมใช้เลยนะครับดึงพับล็อกเลยกันอะไรรู้ไหมกันสามเหลี่ยมมันพับไปทางด้านซ้ายนะฮะ พอเรายิงพับล็อกปุ๊บสามเหลี่ยมตัวเนี้ยไอ้ตรงวงเดือนสามเหลี่ยมตัวเนี้ยมันจะไม่พับไปทางด้านซ้าย มันจะควบคุมเข้ามาเลยแล้วเราก็ปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกถอยนะครับ พอเราเข้ามาได้แล้วก็ปลดล็อกถอยออกซะนะครับ <coughs> มันก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่พอดีเป๊ะเลยนะครับ ชิดด้านซ้ายเป๊ะเลยนะฮะ <coughs> มันจะควบคุมได้ง่ายนะครับ เทคนิคการถอย ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับดูแนวแล้วไปปรับใช้กันดูนะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก สำหรับท่านที่กำลังศึกษานะฮะ ลองปรับใช้กันดูนะครับ มันเป็นมันเป็นแทงขวาเนี่ยมันจะง่ายนะเห็นไหมแทงขวาเข้ามามันจะง่ายนะครับ ถ้าแทงซ้ายเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับแล้วพื้นที่เนี่ยดูลักษณะนะฮะ ถ้าแทงซ้ายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลักษณะถอยเก้าสิบนะถ้าผู้ชมสังเกตดูดีๆมันถอยแบบลักษณะเป็นแปดสิบองศาแบบนี้นะครับ ผมเคยถอยวันแรกแล้วนะครับ ประมาณสามตั้งนะฮะถอยได้นะครับกว่าจะถอยเข้าได้เนี่ยประมาณสามตั้งเลยทีเดียว ตอนนั้นล็อกถอยดันเสียอีกนะครับก็เลย ก็เลยไม่ถอยเลยแทงซ้ายเพราะว่า ถนนสายนี้รถเยอะมากนะครับตรงเอ่อ ไอ้หน้าคอกลำพูนหน้าอะไรเขาเรียกว่าเรือนจำลำพูนนะครับตรงนั้นนะเรือนจำลำพูนอยู่ตรงนั้น แล้วสายเนี่ยถนนเส้นเนี่ยตรงนี้เข้าเมืองลำพูนเลยมุ่งตรงเข้าเมืองลำพูนเลยนะครับ ถ้าเราไปทางนี้ก็ไปบ้านหนองตองนะครับแล้วก็ บ้านหนองตองไปทะลุ อำเภอสันปะตองหางดงได้นะครับสายนี้นะครับเชื่อมต่อ เป็นถนนเชื่อมต่อจังหวัดนะครับแล้วรถมันเยอะเห็นไหมช่วงเย็นๆแบบเนี้ยรถเยอะมาก เห็นป่ะแล้วมันเราเลยไม่มีเวลาที่จะ เพราะมันต้องขวางถนนนะเห็นไหมเมื่อกี้ผมถอยเนี่ยพยายามไม่ให้หัวมันเคลื่อนไปขวางตรงโน้นนะครับ พยายามให้มันติดตรงนี้ให้ได้มากที่สุดไม่ให้มันขว้างไปตรงโน้นนะครับ อืม เรียบร้อย ลองไปปรับใช้กันดูนะครับท่านผู้ชมมันไม่ยากเลยนะครับสำหรับการถอยรถเนี่ย มันไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วแหละนะฮะไม่ต้องท้อมันนะบางคนท้อนะครับ ลองฝึกถอยถอยแบบ ไม่แบบพับล็อกก่อนก็ได้แล้วเราค่อยแบบ ปลดลองปลดพับล็อกดูเนี่ยมันไม่ยากเลยการควบคุมนะฮะ ให้เราคิดซะว่าตัวแม่มันเนี่ยมันเป็นตัวควบคุม ให้ตัววงเดือนเนี่ยเลี้ยวนะครับซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานั่นแหละนะฮะแต่ถ้าเราล็อกถอยอ่ะเหมือนเมื่อกี้ที่ผมล็อกถอยอ่ะแค่พอ ถ้าเรายิงล็อกตัวนี้ลงนะ มันจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับถ้าเวลาเอาพับล็อกลงนะครับ แต่ถ้าไม่พับล็อกเนี่ยซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานะครับหมายถึงการบิดตัวของตัวแม่นะถ้าเราหักซ้ายต่อลูกท้ายมันก็จะไปด้านซ้ายนะครับถ้าไม่พับล็อกนะอ่า แต่ถ้าเราพับล็อกปุ๊บเราบิดซ้ายเนี่ยหักซ้ายปุ๊บลูกมันจะมาขวาเลยนี่แหละกรณีที่พับล็อกนะครับ ลองไปศึกษากันดูนะครับ ถ้าชอบแนวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้แบบละเอียดนะฮะ เดี๋ยวจะสอนแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าชอบแนวนี้ก็คอมเมนต์มานะฮะ มาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาของลงก่อนนะเดี๋ยวต้องลาก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ